เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากประสบการณ์กูแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้คิดอะไรหน้ามึงไม่เหี้ย
อย่าลืมนะ
ไม่ห้ามปิดห้ามปิดห้ามปิด
วางได้ ทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้
ถอดแว่นเปล่าถอดแว่นมาจะได้เห็น
เครียดเครียด
ถอดไหม เหงื่อตกนะครับเหงื่อตกแล้วนะครับ
เฮ้ยถ้ามึงไม่คิดอะไรเนี่ยมึงจะไม่จดจดจ้องจ้องนะ
อย่าขยับนะโว้ย มือมือสั่นมือใช้ลิ้นน่ะ
เออ ข่าวนี้แหละข่าวนี้แหละ ข่าวนี้แหละ
เราเนี้ย
ข่าวนี้แหละ
คอเป็นรอย คอเป็นรอยชัวร์
เฮ้ยมึงแน่ใจมึงหันหลังให้อ่ะ
เฮ้ยรอรอรอ
จับไม
จับไมค์เอามาให้จับหน่อยเร็ว
หูนะเว้ยหูนะเว้ยหูนะเว้ย
พร้อม
เอาละ
โอ้โห
อันนี้อันนี้ก็หนักอยู่
ผมว่าพี่อะไร
เออจับแล้ว เฮ้ยเอาออก เอาแล้วพี่นี่นอนไม่ได้
ไงดีวะ ตั้งใจดิ
แย่ดูแย่
โอ้ย
เฮ้ยถ้าล่วงเหลือโจ๊กเกอร์อย่างเดียวเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูสงสารไอ้ไอ้เหี้ยนะ
โอ้
โลกเล็กโลก